อ่า
อ่าสวัสดีครับ ที่บอกไว้นะครับตั้งแต่เมื่อวานว่าเดี๋ยวจะโชว์เนื้อตัวให้ดูนะครับ เป็น อ่ามาเลเมืองอิโปนะครับ ที่นำเข้ามาแล้วก็ของอินโดนีเซียนะครับ ก็ส่วนมากของผมจะเป็นรอยใหญ่นะครับ เน้นไปทางรอยรอยรอยใหญ่หน่อย เพราะว่าเอามาทำสายพันธุ์นะฮะ เพราะคุณลูกค้าของผมส่วนมากเอาไปเป็นสายพันธุ์กันซะเยอะนะครับ ก็คือเน้นเน้นรอยใหญ่หน่อยหนึ่งสามเนี่ยหนึ่งสี่เนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวนะ นี่นะครับ สีน้ำเงิน ที่เห็นอยู่นี่นะครับอืมนี่เห็นไหมครับ นี่อิโป เห็นไหมครับ เนื้อตัวสวย ของแท้นะฮะ นี่ แล้วก็มีเขียวติดมานะครับ นะฮะหนึ่งสองสามนี่คือชุดมาเลนะครับ จากเมืองอิโปรัฐเปรักนะครับหนึ่งสองสามนะ น้ำเงินแล้วก็ออกเขียวนะครับ เขียวแดงๆ ส่วนทางขวามือนะครับของท่านนะฮะนี่ครับเทาดำๆอันนี้จะเป็นอินโดนีเซียนะครับ จากจาการ์ตานะฮะ จาการ์ตา นำเข้ามานะครับ ดูซูมซูมดูใกล้ๆซูมซูมหน่อยดิเออ
รอยใหญ่
ซูม ร้อยหนึ่งสี่หนึ่งสาม ของแท้นะครับท่านใดที่มีความประสงค์นะฮะ อยากได้ของแท้ๆนะครับ เราไว้ทำสายพันธุ์นะฮะท่านจะไม่ผิดหวัง ไม่ต้องกลัวโดนหลอกกลัวโดนย้อมแมวนะครับ เราคือผู้นำเข้ามานะฮะโดยตรงพร้อมเอกสาร ท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะครับท่านจะรู้ว่าของเราของแท้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่าย
ไม่มีเวลา
<laughs> ส่วน ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มคุณลูกค้าที่รู้จักกันนะครับอ่าก็จะสั่ง สั่งกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเราไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะฮะ เรามีงานทำบางทีก็ไม่ว่างนะครับ ไม่ว่าง อ่า ก็โอเคนะครับได้เห็นกันแล้วนะฮะสวยไม่สวยไม่รู้นะครับว่าถ่ายไม่เป็น เราไม่ได้มีอาชีพขายปลานะครับแต่เป็นความชอบส่วนตัวคือผมชอบปลานอกนะครับนำเข้ามานำเข้ามาจริงนะครับ แล้วก็ที่เพาะไว้ก็มีนะครับท่านใดสนใจนะครับ สนใจก็มีอยู่ในบ่อ โอเคเลยเรื่องเนื้อหนังนะครับไม่ต้องห่วงอย่าง อ๋อเดี๋ยวลงไม่ได้โอเคแค่นี้ก่อนเพราะว่าปลาอ่าปั้มอยู่นะครับ ก็ ตัวละห้าร้อยบาท ถูกสุดๆ คือผมอะทำไมบางทีอะผมก็อยากขายอยากขายราคาปกตินะครับ แต่บางทีผมแล้วแต่อารมณ์นะฮะ คือผมอยากให้คนไทยได้เข้าถึงกัน เพราะบางที ปลานำเข้าเนี่ย ผมบอกได้เลยมันราคามันค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามันขึ้นเครื่องมานะครับ ต้นทุนปลาดีๆก็ตัวหนึ่งก็แปดร้อย นะครับ ก็ขายหนึ่งก็หลักพันนะครับ แต่บางทีผมเลี้ยงเลี้ยงไปผมก็ เบื่อเบื่อมั่งเพราะว่า มันเพาะติดยากของผมถึงได้เพาะติดได้เล็กๆน้อยๆนะครับ มีจำนวนน้อยผมถึงได้สั่งเขาดีกว่า จ่ายเงินไปปุ๊บของมาแล้วสบายใจ ไม่ต้องมานั่งเลี้ยงสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน นะเสียเวลาทำมาหากินแล้วไม่ได้กำไรกำไรอะไร แต่อย่างเงี้ยผมอะบางทีผมก็นึกอยากจะขายนะครับ ขายแบบให้คนไทยได้เข้าถึงกันเลย นะครับ เพราะผมมีอาชีพอยู่แล้ว แต่ผมอยากให้คนไทยได้ปลาดีๆเอาไว้เพาะสายพันธุ์ คือไม่ต้องไปโดนอ่าไปโดนย้อมแมวพูดง่ายๆไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลัวโดนย้อมแมว นะครับ ก็ตามนี้นะครับ คือกลุ่มลูกค้าของผมก็ ส่วนมากก็จะเป็นอ่าที่รู้จักกันนะครับ ที่เชื่อใจเออว่าเราเอาเข้ามาจริงครับ แล้วของเราเนี่ยไม่ได้มาโพสต์บ่อยๆนะฮะไม่ได้มาโพสต์บ่อยๆโอเคครับ ท่านใดมีความประสงค์ก็ติดต่อคุณอรสาเบอร์อะไรนะฮะ
ศูนย์แปดหก สามสองสาม แปดแปดเจ็ดแปดเดี๋ยวจะลงคลิปให้ด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อตัวอีกทีหนึ่ง นี่อินโดนะครับ คู่นี้สีเทาดำ ขลังขลัง แล้วก็ทางนี้มาเลนะครับสามตัว ของแท้นะครับ ใครชอบสีเขียวแก้มแดงๆนะครับ เพราะมีติดมาด้วยนะฮะ แล้วก็ม่วง ม่วงเข้มๆสวย อ่าเนี่ยเห็นไหม หน้าหางนะฮะ ชุดนี้ ต่ำลงหน่อยที่เห็นปลาตัวปลาไหม นะครับพร้อมเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย โอเค